เอาโดยสำบายดีเด้
สวัสดี เปิดใจเดียว
อเนาะอ่ามาหาน้องสมหวังเพิ่นก็สิได้พากันออกไปอ่ากินหมูกระทะเนาะน้องหลานเนาะ
กินหมูกระทะโดย
โดยอ่าไปนำกันอ่าสองครอบครัวเนาะ
โดย
เลย
แล้วก็มีสาวบุนเปี่ยงไปนำแล้วก็แม่ตู้นำผู้หนึ่งเนาะหรือว่า
ไผ เอฟ ซี มาแต่ฝั่งไทยว่าเสือเหลืองนะบ่ได้นะ
โอ้ยันแม่นอยู่ข่อยว่าคุ้นๆอยู่ได้ข่อยว่าเนาะโดยป้าสาว
สีสันก็ถือว่าผ่านเนาะผ่านว่าผิดโดย คุณตาไปไหนแล้ว
ไปซื้อน้ำมัน
<laughs> ไม่ต้องนบมือก็ได้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสวย Channel
บ่ขี่รถจักร โอ้แม่เพิ่นนั่นเป็นวิน
โดยมื้อนี้กะ
รถใหญ่แหละ ทางส่งเพิ่นสิขึ้น
บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้กะทางเอื้อยไลแล้วก็
แม่น
มีผู้ใหญ่ใจดีอ่ามีเอื้อยไลอ่ะสิพาไปกินหมูกระทะ ก็ไปนำกันอยู่สองครอบครัวมีครอบครัวของสาวสมหวังแล้วก็ของเอื้อยไลเพิ่น มื้อนี้เราก็เอื้อยไล
เอาโดยสำบายดีเด้
สวัสดี เปิดใจเดียว
อเนาะอ่ามาหาน้องสมหวังเพิ่นก็สิได้พากันออกไปอ่ากินหมูกระทะเนาะน้องหลานเนาะ
กินหมูกระทะโดย
โดยอ่าไปนำกันอ่าสองครอบครัวเนาะ
โดย
เลย
แล้วก็มีสาวบุนเปี่ยงไปนำแล้วก็แม่ตู้นำผู้หนึ่งเนาะหรือว่า
ไผ เอฟ ซี มาแต่ฝั่งไทยว่าเสือเหลืองนะบ่ได้นะ
โอ้ยันแม่นอยู่ข่อยว่าคุ้นๆอยู่ได้ข่อยว่าเนาะโดยป้าสาวทางนั้นก็บ่อยากซักซ้าเสียเวลาเนาะเฮาก็สิได้เดินทางขึ้นรถแล้วก็สิได้
โดย
ไปพ้อกันอยู่หันหมูกระทะปะ
พ่ออยู่ห้านหมูกระทะเลยเนาะ
โดยปะ
เลย
โดยไปเอ้
นั่งแบบยาวเลยว่ะ
โดยเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดร้านแล้ว
จังหลายคนไป
หลายบ่ยากเนาะต่อให้อีกสองโต๊ะไปกันเลย
เออ โอ้ที่ไปนั่งกระจอกกระแจก มัน บ่เข้ากล้อง
บรรยากาศร้านตอนนี้ก็ยังบ่ได้มีคนเนาะเพราะว่า มันยังเช้าอยู่
ต่ออีกโต๊ะ
อันนี้ก็เป็นทางสาวไล ข้างนอกแสงสะท้อนเด้อ
สวัสดีลูก
สบายดี โจ้ยหล่อขนาดเนาะ
เอาพ่อกับแม่ให้
พ่อกับแม่ไผหล่อไผงามบัดนี้ละ คุยไปคุยมาได้ผัวเด็กบัดนี้ไม่ <laughs>
ได้พอตัวได้ไหม
อันนี้เป็นลูกสาวไลเนาะ นี่ก็ลูกสาวไลเพิ่น
โดยก็สบายดีเทื่อหนึ่งเด้อเนาะ
สบายดี
สาวบุนเปี่ยงเนาะทุกคนเนาะ
โดย
เป็นจั่งใด
ฮะ
บรรยากาศร้านเป็นจั่งใด
มาฮอดก็ถือว่าเกือบเหงา ก็คือนั่ง
<laughs> เมารถเนาะ
แม่นเมารถก็คือนั่งข้างนอกเนาะกับน้องสมหวังเพิ่น
โดย
เสียงก็คึกคึกคึกคักแน่เพื่อมาฮอดก็
แม่น
เหงาแล้ว
เหงา <laughs> มีคันคันมีแบบ เขาเอิ้นหยังดอกคันแม่นน้องเขยบ่ คันว่าเรามีแฟนเป็นคนไทย
แม่นน้องเคย
สมมุติเรามีแฟนเป็นคนไทยนี่สิอั่นได้ไปงานดองเขาอยู่บ่
หลานเคย จักว่าเนาะจักสิได้ไปนำน้องสมหวังหรือบ่ อ่าแบบว่าเป็นคนที่เมารถง่ายว่าซั่นซะ
เออ
ถ้าน้อง
ขนาดขี่มาซิโน่ซื่อยังเหงา
แม่น
ไปฮอดไทยจิบ่แบบอืม
<laughs> ย้านบ่ไหวเนาะ
โซมโซมลงรถเลย
หากก็คือว่าแหละคันว่าใจเพิ่นมักแล้วก็ สิฝึกเนาะฝึกขี่รถให้ได้หลายๆแบบว่า
เออ
เผื่อว่ามีโอกาสน้องเพิ่นได้อั่นหลานว่าซั่นซะหลานเพิ่นได้
เออ
อ่ามีโอกาสในหนุ่มฝั่งไทยเพิ่นก็เราก็ต้องฝึกฝนเนาะขี่รถดุๆอ่า
โดย เอ้ย ขี่ไปขี่มาเมา
เจ้าบ่เมาบ่ซั้น
เหงาอยู่ในหนึ่ง โดยเดี๋ยวก็ท่าตอนเพิ่นเดี๋ยวสิท่าเบิ่งบรรยากาศตอนกินเลยกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมเครื่องมาให้ โดยเนาะทุกคนตอนนี้อาหารเราก็มาแล้วแต่ว่ายังขาดเตา มันก็สด สดเนาะ บรรยากาศร้านก็มีแต่เราก็ดีอยู่เลยทุกคนจะได้แบบบ่วุ่นวายเนาะเพราะว่าท่อครอบครัวเราก็หลายคนแล้ว
แม่น
เนื้อก็ถือว่าสด ก็สิประมาณร้อยร้อยร้อยยี่สิบบาทเนาะถ้าเป็นเงินไทยเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นร้อยยี่สิบเนาะสองร้อยเนาะ
แม่น สองร้อยกว่าบาท
ประมาณสองร้อยกว่าบาทต่อหนึ่งกิโล โค้กน้ำดื่มอะไรสั่งแยกจ้า
ตอนนี้ก็อาหารมาแล้วนะทุกคนแต่ว่า
เออกินน้ำโค้กเนาะ
เอ่อ ขายไฟมันอันนั้นแหน่จักหน่อย
เขาเจ้ากับจ้ำแจ่วตัวนี้นะลูกมันบ่เผ็ดนี่
อืม เตาเราก็มาแล้วมาเริ่มจับหม้อจับแม่เลย
อ่ะอย่าปรุง
สีสันก็ถือว่าผ่านเนาะผ่านว่าผิดโดย มาเบิดสองครอบครัว
อืมประมาณก็ละ
เราสิมาสัมภาษณ์ความรู้สึกเนาะเป็นจั่งใดแซ่บบ่
โดยแซ่บหลาย
อืม
ของก็สดค่อนข้างว่าสด
โดย มาถามพ่อค่ะเนาะ บ่ปากบ่เว้าเลยบ่ทางนี้นี่ฮะ
หืม
บ่ปากบ่เว้าเลยบ่
สบายดี
สบายดี
นี่เป็นจังไดนี่
ขอคุณมกขอบใจเด้อ
แซ่บแซ่บ
โดยยกโป้แถมก้อยพ่อใหญ่เพิ่นว่า
ขอบใจหลายๆเด้อที่เลี้ยงแม่เด้อ
โดย
ไอ้บุญค้ำบุญชูให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยจักเทื่อขอบใจขอบใจ
โดย ตัวเล็ก อร่อยไหม อร่อยเปล่าทำกินอะไรคะ กินกุ้งโอ้ไฟแห้งแท้ทางนี้เนาะ
ตู้ นี่บ่
<laughs> ป้าถ้วยบริงแรงเนาะอ๋อโดสุดยอดเลยล่ะว่ะ
แซ่บหลาย ผมบอกขอบใจเด้อที่มาซื้อให้แม่ตู้กิน
ว้า
พ่อของพ่อเขา
พอพ่อตู้เนาะ
พ่อของแม่เนาะ
ภาษาลาวเอิ้นว่าพ่อตู้เป็นพ่อของแม่เฮาเอง อันนี้ก็แม่ตู้แม่ของพ่อเอ๊ะแม่ของแม่เฮามากันหลายคน
แม่ของแม่ตา
โดยแม่ของสาวสมหวัง แม่ของแม่สาวสมหวัง หม้อเฮามันก็อยากค่อยๆเนาะจืดจืดน่ากิน โดยเนาะตอนคนตอนนี้เราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงสาวบุนเปี่ยง อิ่มบ่
อิ่มแฮงท้องแตกแล้วเนาะ ก็แซ่บแซ่บหลายมื้อนี้ค่ะก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่า
แซ่บบ่ โอ้
ที่ว่าฝากเงินมาทางสาวไล
โดย
เอฟ ซี ของน้องสมหวังเนาะที่ว่าเลี้ยงอ่าครอบครัวของอันเฮาแหละก็รวมถึงสาวเปียงเองก็ขอบมกขอบใจเพิ่นอ่า
โดย
ที่ว่าเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะก็ขอให้เพิ่น
โดย
อ่าก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะความสุขอ่าความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนสาธุ
โดย โดยเนาะสิสัมภาษณ์แม่เฮาเนาะ แม่เฮาก็นั่งอยู่กับสาวไล <laughs> เออเราเรียนเสียงหัวข่อยว่าเด้อเด้เป็นจั่งใดแม่อิ่มบ่
ไปยังอยากได้ อิ่ม
อื
ขอบใจหลายๆบ่แม่เลี้ยงแม่นะ
ม
ต้องไปกินระเบิด
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เลี้ยง
เออ โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
โดย
เออให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเด้อผู้เลี้ยงหมูกระทะนี่สาธุ
โดย เฮากินมื้อนี้ก็เบิดหลายเติบแล้วจักกิโลเกาะ
เพราะว่าห้ากิโล
ห้า
ห้ากิโล
มันห้าโล
ห้าโลเนาะ
จะมากินนะ
แม่น
เออ
อ่าบอกเกี่ยวมันแบบอ่ารวมหมดเลยนะหมดอ่าในโต๊ะที่ว่าทุกคนกินเนาะ
รวมไปเลยห้าห้ากิโลเนาะ
เลย
หมดห้าโล
รวมเบิดในคณะของเฮาแหละเบิดหาโล
โดย
ว่าเบิดห้าโล
ก็เดี๋ยวว่าสาวสมหวังกินผู้เดียวห้าโล
โอ้ แต่ว่าบ่ต้องอ่า นั่นเด้อบ่ต้องแบบ อ่าถ้าน้องสมบัติกินคนเดียวห้าโลนะ
โดย
ต้องอันก็ไม่ได้ได้อยากคิดภาพ
เออ ส่งได้ซื้อซื้อทำไม
แม่ต้องได้ใส่ชุดใหม่เลยแบบ
โดยทุกคนตอนนี้ เป็นจังได
เพื่อแตกฮอต
<laughs> ไปติดอยู่ใส่มาฮะ
ติดอยู่ในห้องน้ำติดอยู่ในห้องน้ำ
โอ้
ไปบ่ได้
<laughs> น้องชายติดอยู่ห้องน้ำเนาะทุกคนเนาะใครบ่ได้เอ้ยเนาะ แม่น
ก็ได้กินหมูกระทะนี่แซ่บกับไม่คนหาย
อืมก็ว่าอยู่คิดว่าเพิ่นไปแล่นลิ้นแถวใดซะดอก ที่แท้แม่นเพิ่นเอ่อ ที่แท้แม่นเพิ่นติดอยู่ห้องน้ำเนาะ โอ้ย น้องเขาก็หยอกกันอยู่ ผู้สาวทางใดบ่ฮู้ สบายดีเด้อตู้
สบายดี
เออยายของเราเองเนาะทุกคนเนาะ
ผมขอบใจเด้อหลานสมหวังเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยปัวผู้ฮู้ได้ชูผู้งามเด้อ
โดยเงินมื้อนี้ก็เป็นเงินสะสมวางหรอกคุณใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้
เออก็มกขอบใจน้ำเพิ่นเด้อผู้ใหญ่ใจดีนั่น ขอให้ร่ำให้รวยให้ได้สมหวังปรารถนาเด้อ
โดยให้ได้
ให้ได้สมหวังกับหลานมีตู้เด้อ
<laughs> เพิ่นอาจสิบ่อยากได้ก็ได้เนาะ โดย โดยเนาะตอนนี้เราก็กินอิ่มนำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศร้านก็ดีเด้อไผอยากมากินก็มาเด้อหมูกระทะก็แซ่บแซ่บ อันนี้สาวสมหวังจับกล้องหน้าเด้อก็บ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังไฟมันคืออยู่ข้างขวาเนาะ เราสิไปเบิ่งพ่อเขากัน เว้ย อิ่มบ่ฮะ เอออิ่มคือกินหน่อยแท้ คือกินหน่อยแท้
อิ่มแล้วเนาะ
กินพออิ่มก็พอติ
อิ่มแล้ว ขอบใจหลายๆเนาะผู้เพิ่นฝากเงินมาเลี้ยงหมูกระทะเนาะขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลาย
โอ้ย โอ้ยขออีกแน่
ๆนะ
ขอขอเงิน <laughs> ก็หยอกเด้อทุกคนเด้อ อาจจะมีเสียงรถเสียงหยังหลายๆอย่างเนาะตอนนี้เอ้ยเนียงออกแล้วบัดนี้ กินหมูกระทะสองมื้อเนียงออก อุ้ยเนียงออกแม่เอ้ย สิบ่งามแล้วบัดนี้
อืม
นั่งอยู่
เห็นบ่
เออมีเหนียงนะ
มีเนียง <laughs> เนียงออกกินหมูกระทะสองมื้อ
เพียงเลยเพียงเลย ขอขอบใจอ้ายเป็นอะไรเนาะ
โดยโดย
โดย
ที่ว่าเลี้ยงหมูกระทะครอบครัวเราเนาะ
โดยก็ทีนี้แล้วก็ได้ทางกลับบ้านมาเนี่ยเนาะ
โดย
โดยไป
สาไลก็อิ่มบ่
โอ้ยข่อยอีบแล้วท้องข่อยใหญ่แข็งใหญ่แล้ว
อิ่มเนาะ
โดยอิ่มอยู่จ้ะเนาะ
อิ่มทุกคนเลย
อิ่มทุกคนก็ถือว่า บ่ได้มีอย่างเดียวเลยแบบพักก็เที่ยงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาเสิร์ฟให้ตลอดเนาะพักกันเนาะ
อืม แม่นผักคือเติมผักกับน้ำจิ้มน้ำแจ่วยังเติมได้ตลอดเนาะ
ถือว่าร้านค้าเพิ่นก็แบบแม่ค้าเพิ่นก็แบบว่า
บริการดีบ่
บริการอย่างดีเนาะแบบของหมดเพิ่นก็ว่าให้ไปเอาเนาะ
แม่น
เฮาก็ไปเอามาเสิร์ฟเติมให้พี่น้องเป็นผักเป็นหญ้าเป็นของที่ เฮากินได้เนี่ยใช่มันก็มีแบบหลายอย่างเนาะมีผักบุ้งมีผักอ่ากะหล่ำเนาะ
โดย
โดยทางเฮาก็
อาหารเพิ่นก็สะอาดเนาะ
แม่นะคะเพิ่นก็สะอาดสะอาดได้แม่เพิ่นบริการดีด้วยแบบ เติมยังให้เพิ่นเฮ็ดเองเลยเนาะเฮาก็มีแต่มานั่งกินเนาะอย่างเดียวแม่นบ่
โดย
แม่น
โดยถ้ามีโอกาสก็ทางเฮาก็สิได้มากินอีกเนาะ
กินอีก
โดย
แซ่บหลาย
รอไปอีกก่อนเถอะพี่น้องต้องมีอีกรุ่นหน้าเนาะสิบ่พอจะมีเลยก็ต้องมีอีกจักรุ่น
โอ้มา มารอบนี้รอบเดียวกันยังออกก็ได้นี่นะมาอีกเทื่อหน้ามันสิบ่แบบบ่ออกเบิดเลยบัดนี้
โอ้กะกินแล้วก็วิ่งออกน้ำกำลังกายเลยเนาะเนาะออกกำลังกายน้ำเด้อเนาะโดยว่าจะไหนกะพักกันกลับเนาะเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้เวลากลับแล้วเนาะ
โดย ไปแต่รถเฮาได้ซะ
ไป รถนะพูดอยู่ทางนั้นแหละฝากทางเนาะ โดยไปไปซะไปสาวบุญเปียง อ่ะสาวบุนเปี่ยง
ไป อันนี้ก็เป็นภาพรวมของห้านเนาะก็มีแบบเป็นช่องเป็นช่องให้อะให้นั่ง
เอาก็มีคนละไป
สำหรับใครที่มาแบบกับผู้สาวหรือว่ากับลูกกับเมียอยากนั่งเป็นช่องประมาณห้าหกคนเนาะ
เรือให้บอกว่า
ก็นั่งอยู่ในห้านได้ ภายในห้านก็ถือว่าคักเพิ่นก็เปิดเพลงให้พร้อมแต่ว่านี่ก็บอกให้เพิ่นปิดเพลงเนาะเพราะว่าย้านอย่าเสียงเพลงเข้าเดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์ ทำไมคุณยายนั่งอย่างนั้นคะเนี่ย คุณตาไปไหนแล้ว
ไปซื้อน้ำมัน
<laughs> ไม่ต้องนบมือก็ได้ เล่นอะไรกันนี่
เล่นโอ
ฮะ อูเบ อูชา โอ
อาจารย์ขี่รถจักรนำบ่ ไปไปขี่รถใหญ่ไปสากเอา
อ่ะยังคือว่าตีนมันแห้งอยู่ ใส่รถเข้ามาเลย
น้องกินเดียว เดี๋ยว มาสิมาสิจำให้กันได้คุณ
โดย ก็ รถล่างก็ถือว่าหลายเนาะ เออบรรยากาศ
อย่ามาติดใจสิอยู่นี่เลย
ระวังเด้อหนึ่งระวังเด้อเนาะระวังรถระวังล่าง
รถได้ข้างหลัง
ไป ตอนนี้ค่ะก็ได้ข้ามถนนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็จะถือครั้งอีกรอบเนาะ
อ่า
<laughs> โดยเขาก็จะถือครั้งอีกรอบหนึ่ง คันบ่ยาวกะเรือหน่อยหนึ่งเนาะทางหน้าค่ะก็เป็นสาวบุญเปียกแล้วก็สาวลาย สิบ่ยาวอีกบ่เนาะ เอาเอาขึ้นบ่ได้บ่
ฮะ
เอาขึ้นบ่ได้บ่ข้างนั้นนะ
เอาขึ้นนะ
เออยันยาว
เอาขึ้นนะยุหักมันต้องห้ามผ่าทีหนึ่งเนาะ
เออ
โดยได้อยู่ดอกอดอดอดเอาอด
เดี๋ยวจะขึ้นรถกันเด้อ โดยนะพ่อพี่น้องตอนนี้เขาก็กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะ กลับบ้านรถไฟ
รถสาวไลบ้านเฮา
โดย
อ่า เป็นเป็นรถฮุนได
โดย
ซึ่งเราก็แนะนำอยู่กระบะของมัน โดย
ก็เพราะว่าเรานั่งข้างในบ่ได้เนาะเพราะว่าเมารถ
แม่นน้องสมหวังเมาแล้วก็
โดย
อ่า คือกันแหละทุกคน
<laughs> โดยก็พากันนั่งข้างหลังก็ยังอยากเมาเนาะ
โดย
ก็อยากเหงาๆหน่อยหนึ่งเพราะว่า ขนาดขี่ใกล้ๆเดะทุกคนเลยคันขี่แบบไปแต่งแบบเอาผัวอยู่ไทยนี่ก็จักสิเป็นจั่งใดสภาพ
เพราะว่าเราก็เคยขี่แต่รถอีแต๊นเนาะหรือว่ารถไถแหละทุกคน
แม่น
อยู่บ้านเราก็มีแต่รถอีแต๊น
โดย
อ่าบ่มีรถยนต์หรือว่ารถใหญ่คือหมู่
แม่น
อ่า ก็เลยยังบ่ชินเนาะ
แม่น โดนโดนขี่เทื่อก็อาจสิแบบเหงาๆอาจสิเมา
โดย
<laughs> เออเดี๋ยวก็สิเมารถหั้นแหละ
โดย
แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าเมาก็เหงาๆหน่อยหนึ่งซึมๆเนาะ
โดยแม่น
โดย และตอนนี้อ่าสาวสว่างก็สิได้อำลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ โดยก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
แล้วก็ โดยแล้วก็กดเปิดการแจ้งเตือนพร้อม
แม่น
เวลาสาวสว่างลงคลิปมันสิได้ไปแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ โดย
โดยถ้าหากว่า ผิดพลาดประการใดเนาะ อันใดที่บ่เหมาะสมก็ เราก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ล่วงหน้าเด้อ
โดย
โดย มีหยังก็สามารถแนะนำน้องสมหวังกับสาวเปียงได้เนาะ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่เนาะ
โดย โดย
โดยอ่า
สาวสมหวังกับสาวบุนเปี่ยงก็สิได้อำลาพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สิได้กล่าวคำว่าสบาย
สบายดี